กราบสวัสดีครับผม อ่าผมทำการ record วิดีโอนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับเดี๋ยวขอเข้าเรื่องเลย เอ่อขอเปิดรับนะครับตอนเนี้ยที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับว่าเราจะไปโรงเรียนดอยสามหมื่นนะครับที่ปาย ตั้งแต่วันนี้ไปนะครับเริ่มทำการรับบริจาคสำคัญเลยที่เราต้องการเราต้องการคอมพิวเตอร์ย้ำนะครับคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของท่านที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับขอให้มีโปรแกรมพื้นฐานเราต้องการคอมพิวเตอร์นะครับถ้าใครมีนะครับได้สักสามเครื่องสี่เครื่องก็ได้นะครับเนาะติดต่อมาส่งมาให้ทางผมหรือว่าใครอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ใกล้ๆผมสามารถยกนะครับติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า สี่ เก้า แปด เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะครับพี่น้องที่มีใจอยากร่วมบริจาคนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าเราจะเอาคอมพิวเตอร์นะครับ เอาไปให้กับน้องๆที่โรงเรียนดอยสามหมื่นนะครับเอาไว้ที่โรงเรียนให้น้องๆเขาได้เอาไว้ใช้เพราะว่า วันที่ผมไปวันนั้นนะครับผมนั่งคุยกับอาจารย์เนี่ย ทั้งโรงเรียนมีโน้ตบุ๊กอยู่สองตัวครับ นักเรียน มีถึงม สามนะครับ อุปกรณ์ไม่พอนะครับผมอุปกรณ์ไม่พอฉะนั้นนะครับเนาะผมต้อม กระชดำนะครับในนาม ที เค ดี Enduro Thailand นะครับฝากนะครับ การประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ออกไปนะครับพี่น้องที่ดูการ ที่ผมทำการอัดบันทึกไว้นะครับช่วยแชร์ไปด้วยนะครับผม เราช่วยกันระดมนะครับระดมเราอยากได้คอมพิวเตอร์มือสองของท่านที่ท่านไม่ได้ใช้ที่มันยังสามารถใช้การได้อยู่นะครับติดต่อส่งมาให้ผมที่ต้อม กระชดำนะครับตามเบอร์โทรเราจะรวบรวมคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับเอาไปให้โรงเรียนดอยสามหมื่นนะครับอันนี้คือคอมพิวเตอร์สองนะครับผมใครอยากสมทบทุนเป็นเงินนะครับเพื่อเอาไปซื้อขนมติดต่อเข้ามานะครับเนาะมีน้อยเอาน้อยครับ ไปแค่เฉพาะพวกเรานะครับผมไม่ต้องเดือดร้อนใครไม่ต้องให้เยอะเกินไปเอาที่ใจเราสบายแต่หลักๆที่เราอยากได้เราอยากได้คอมพิวเตอร์มือสองให้กับน้องๆนะครับโรงเรียนดอยสามหมื่นนะครับผมก็โอกาสนี้นะครับต้อม กระชดำนะครับขอลาไปก่อนนะครับไว้รอรับของจากพี่ๆน้องๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับ มา ผมบอกไว้ตลอดนะครับขนมอ่ะ ในดอยอ่ะอร่อยที่สุด นะครับขนมทุกอย่างที่เรากินกันข้างนอกอ่ะ มาอยู่ในดอยอร่อยที่สุดครับฉะนั้นพี่น้องที่กดติดตามดูผมนะครับต้อม กระชดำนะครับถ่ายวิดีโอนี้เก็บไว้ วันที่ผมประกาศว่าเราจะกลับมาโรงเรียนดอยสามหมื่น เตรียมเลยครับใครอยากร่วมบริจาคขนมนมเนยสมุดเดี๋ยวโทรเข้าเบอร์ผมอันนี้คือส่วนที่เราจะแบกของเข้ามาให้กับน้องๆส่วนที่เราจะบริจาคให้กับทางโรงเรียนผมจะเอาเบอร์โทรของอาจารย์ให้ ให้คุยกับอาจารย์โดยตรงเลยไม่ต้องผ่านผมด้วยความสบายใจนะครับของผมรับหน้าที่อย่างเดียว เสื้อผ้า อาหารแห้ง หรือเงินส่วนที่ท่านจะออมตังค์ให้ผมมาซื้อขนม แล้วเราจะมาให้น้องๆ หอมมันเลยอ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ต้อมกระชายดำครับ เราเดินทางมาที่โรงเรียนดอยสามหมื่นนะครับ แล้วก็มาทำการเก็บวิดีโอไว้นะครับแล้วเราจะกลับมาอีกหนึ่งครั้ง ฝากไปถึงพี่น้องนะครับที่กดติดตามผม ฟังกำหนดครับว่า ผมจะกลับมาโรงเรียนนี้อีกครั้งเมื่อไหร่ แล้วเราร่วมทำบุญด้วยกันครับ สลับชุดของต้อมกระชายดำครับดอนชัยเอดูโรครับ ที เค ดี Enduro Thailand แล้วก็
ต่อเพื่อนไทยไทยกับไทย
อะไรดีกว่าจากนานาถ้าเกิดนานาจะเข้ามา ขนม มีขนมกินก่อนทั้งวันนี้เมื่อเมื่อตอนน่ะ ขอเรียกอู้เมืองนะครับ ฟังออกเนาะอู้เมือง อู้เมืองนะเมื่อตอนเขามีขนมกินนะครับ ไม่มีเลยมั้งก่อน ขนมมันมีเลยเอาแล้วเวลากินข้าวก็คือกินข้าวอย่างเดียวเลย ขนมมันมีเลย มีแต่แต่มันคือมีเยอะเลยว่ะมีนิดเดียวใช่ไหมครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับคือสำหรับน้องๆนะพี่ น้องๆนะเขาไม่ได้ขออะไรเยอะนะ อ่ะโอเคครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับอ่าผอนะครับผมกับโรงเรียน ดอยสามหมื่นนะครับก็ เราเราเรามีแล้วครับว่าตอนเนี้ยทางโรงเรียนเนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับ นะครับเนาะอ่ะมาหาอาจารย์นะครับอาจารย์ตอนเนี้ยตอนนี้เลยครับที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการอะไรอาจารย์
ตอนนี้เราต้องการห้องคอมพิวเตอร์ครับกับเครื่องคอมพิวเตอร์
อ่าฮะ
ครับเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยขาดแคลนมากแล้วก็ตอนเนี้ย
อือฮึ เดี๋ยวเราจะไปนะครับดอยสามหมื่น นะครับเดี๋ยวเราจะไปดอยสามหมื่นนะครับซึ่งด้านในนะครับจะมีโรงเรียนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าโรงเรียนด้านในเขาเป็นยังไงนะครับเอ่อเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนอุทยานอุทยานแล้วนะ
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู
ตอนนี้นะครับเรามาถึงอุทยานนะครับห้วยน้ำดังแล้วนะครับ ถึงด่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับแล้วก็ทำการติดต่อทางเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับทำการ อ่าวัดนะครับวัดไข้นะครับล้างมือแอลกอฮอล์นะครับเนาะแล้วก็ ถามทางพี่ๆทางด่านนะครับว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไป โรงเรียนดอยสามหมื่นนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถนะครับพี่บ่าของเราเนี่ยรถรถกระบะเราเนี่ยครับไปจอดด้านบนแล้วเราจะเอารถวิบากสองคันขี่เข้าไปดอยสามหมื่นครับผมเพื่อไปทำการเช็คเส้นทางครับ โรงเรียน ดอยสามหมื่น ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆที่อยู่หน้าด่านมากครับผมขอบคุณมากๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางขึ้นไปข้างบนแล้วครับผม ห้วยน้ำดัง โอเคครับผมเดี๋ยวเราเจอกันข้างบนครับ สวัสดีครับผม เอฟ ซี ของ ที เค ดี Enduro Thailand วันนี้หกกรกฎาคมนะครับ ชุดของ ที เค ดี Enduro Thailand นะครับชุดของดอนชัย Enduro ครับวันนี้เรามีสองคนมีผมต้อมกระชดำแล้วก็จิรวัฒน์ลางน้ำ นะครับเซลฟี่อยู่นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ห้วยน้ำดังนะครับแล้วก็ ผมจะมีภารกิจหนึ่งภารกิจนะครับเราจะขี่เข้าไปที่ดอยสามหมื่น ด้านในนะครับซึ่งด้านในเนี่ยมีโรงเรียนอยู่คือโรงเรียนดอยสามหมื่นหรือโรงเรียนแล้วมันจะมีโรงเรียนตชดอยู่หนึ่งโรงเรียนเราจะเข้าไปดูนะครับว่าโรงเรียนที่ว่ามันเป็นยังไงซึ่งเส้นทางขี่เข้าไประยะทางน่าจะประมาณสี่สิบกว่ากิโล นะครับฉะนั้นวันเนี้ยผมจะเข้าไปสองคนกับจิรวัฒน์ลางน้ำ เดี๋ยวรอพวกผมออกมาครับผมแล้วจะเล่าให้ฟังว่าข้างในเป็นยังไง โอเคครับผม ไทยโบกสะบัดแล้วเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับเรามากันสองคนนะครับ มาแบบไม่รู้ทาง
สายลมหนาวพัดโบกโบยปลิวอยู่แล้วสวยใส
แล้วก็เจอเจ้าถิ่น เดี๋ยวเราจะลงไปนะครับดอยสามหมื่นครับลงไปอีกด้านล่างนะครับ
ใส เย็นลมเย็นไหวหวั่น
เราจะไปดูว่าโรงเรียนนะครับน้องๆข้างในเป็นยังไงจะผมบอกเลยพี่หนทางเข้ามาเอาเรื่องครับ
สู่ทุ่งนา ยามอยู่ไกลธุระกัน
ผม หกกรกฎาคมนะครับตอนนี้นะครับชุดของพวกผม
ดานโรงเรียนอยู่หลัง เขา มีแต่เราพวกเรา
เราเดินทางมาถึงโรงเรียนนะครับดอยสามหมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่
ซึ่งเรานะครับฝ่ามาใช้ระยะทางเกือบ
สิบแปดกิโล
สิบกว่ากิโลอะ
จาก
แสนร้อน
ห้วยน้ำดัง
ห้วยน้ำดัง
เนาะจากห้วยน้ำดังนะครับก็ตรงเนี้ยเป็นโรงเป็นโรงเรียนแรกเลยนะครับเป็นโรงเรียนแรกเลยเป็นของโรงเรียน ประถมใช่ไหมครับน้องครับมีถึงปอะไรครับ มัธยมสาม
มสาม
ถึงมสามเลยนะครับก็ผมฝากเลยนะครับ
โรงเรียนมีครูหนึ่งคน
นักเรียนกี่คนครับ
ครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่าง
เยอะไหมครับ มสามนี่
ร้อยไหม
ไกลความสบาย
เลยดิมันต้องเลยร้อยดิ ไม่ถึงอ่ะตั้งแต่ปหนึ่ง
ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยไอแตกต่างกัน
ตั้งแต่อนุบาลถึงมสาม เฮ้ยบ่ถึงร้อยเหรอ บ่ถึงนะครับ อ่ะโอเค ผมนะครับมาทำการถ่ายไว้ก่อนนะครับตอนเนี้ยนะครับที่ผมเดินทางเข้ามาถึงเนี่ยคือโรงเรียนดอยสามหมื่นซึ่งถามทางน้องๆนะครับที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเนาะ
หนู
มีนักเรียนแต่แต่ผมคิดว่าเกินห้าสิบหกสิบเกินอยู่แล้วเนาะ
อยู่ไกลไกล ไกล อยากให้
เพราะว่ามีตั้งแต่อนุบาลจนถึง
คุณคุณ
มัธยมที่สาม
หัน มอ
มต้นนั่นแหละครับเนาะก็
ง
ผมฝากพี่น้องไว้นะครับเดี๋ยว
โรงเรียน
เดี๋ยวผมจะเข้าไปหา
ของหนู
คุณครูที่อยู่ด้านในนะครับแล้วเราจะขอเบอร์โทรก่อน นะครับเราจะขอเบอร์โทรก่อนเนาะนุวัฒน์เนาะแล้วก็เดี๋ยว จะทำยังไงต่อผอสวัสดีครับผมมาตอนนี้ผอนะครับ มาครับวันนี้ผอมาแล้วครับก็ขอสวัสดีผออย่างเป็นทางการนะครับสำหรับโรงเรียนดอยสามหมื่นนะครับผอครับผม นักเรียนเรามีอยู่กี่คน
ตอนนี้ยอดล่าสุดอยู่หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าคนตั้งแต่เด็กเล็กเลยมั้งครับ
ตั้งแต่อนุบาลถึงมสาม
ตั้งแต่อนุบาลถึงมสาม
ขอเช็คล่าสุดอีกวันศุกร์ครับ เพราะมันจะมีเด็กย้ายอยู่
อ๋
ตอนนี้ชื่อ
ได้ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรของผอไปก่อนเนาะนะครับเนาะก็เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตแล้วครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากนะครับเข้ากล้องเลยนะครับก็ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรนะครับผอเอาไว้ก่อนนะครับเนาะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับขั้นตอนการต่อไปว่าเราจะทำยังไงต่อผมจะเอาขึ้นหน้าเฟซผมเฟซผมต้อมพอมีคลื่นกับครับทางไหน
มีครับ
มีเนาะแล้วก่อนอ่าอินเทอร์เน็ตเปิดได้อยู่เนาะ
ได้นิดหน่อยครับส่งข้อความได้
นิดหน่อย กดเข้าไปต้อมกระชายดำ YouTube ต้อมกระชายดำ
เฟซ
อ่า Facebook ต้อมกระชายดำ ที เค ดี ครับแล้วก็ YouTube ต้อมกระชายดำตอนนี้นะครับผมอ่าผมฝากภาษาไทยครับตอนนี้ผมฝากนะ
บ่มีน้ำอืมบางที่บ่มีน้ำก็อาศัยน้ำฝน
ไฟฟ้า อัน
อาศัยรางน้ำเนี่ยอันนี้ถ้ามีน้ำภูเขาอีสบายอะ
ครับอันนี้มาจากหัวน้ำแล้วก็ที่
ครับ ถ้าแทงน้ำมีน้ำนักเรียนก็อยู่ได้
พี่น้องชาวบ้านครับยกเพิ่ม
ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมแล้วก็ผมทำการถ่ายนะครับผม
ปุ๊บ
อ่าบริเวณนะครับตอนนี้เป็นห้องสมุดนะครับ
พอถึง เนี่ยได้เว้นระยะห่างใช่ไหม
ที่ได้รับการบริจาคมานะครับแล้วก็
กับทุกอย่างนะครับสามหมื่นบาทได้ที่นี่
เนี่ยครับนี่คืองบนะครับที่ได้รับมานะครับ
อันนี้คร่าวๆนี่คือสามหมื่นบาทครับอันนี้สามหมื่นบาทนี่มีเสามีอย่างทุกอย่างพร้อมนะครับโรงเรียนไม้เสร็จแล้วก็เทนะครับเท
ครับ
พื้นสูงขึ้นมาก่อกำแพงนะครับสามหมื่นบาทรวมค่าแรงละ
ครับ แล้วก็น้องๆอะไรกินข้าวมาก่อนครับ
อันนี้เป็นนักเรียนพักนอนครับ
นักเรียนพักนอนมีเอ่อย้ำนะครับพี่น้องครับ
มีนักเรียนพักนอน
คือเรามีโรงเรียนพักนอนด้วยนะครับมีน้องๆที่ที่ที่กินนอนอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
อันนี้อันนี้ นอนพนักงาน
ของทุกอย่างที่ท่านจะบริจาคมามีความสำคัญ
โครงการต่อไปนี่ใหญ่
หมดเลยนะครับ
จะเล่นของใหญ่
ของกินนะครับแต่หลักๆเนี่ยพี่ของกินคนเรามันกินทุกวันไง เนี่ยครับคนเรามันกินทุกวัน
ผมไปดู
เนี่ยครับที่มีโอกาสได้ดูคลิปนี้สลับนะครับใครที่มีกำลังทุนกำลังทรัพย์อยากบริจาคนะครับเนาะเดี๋ยวผมนะครับจะเอาหมายเลขบัญชีให้ไม่ต้องกลัวผมจะให้บัญชีอาจารย์โดยตรงเลยสองครับที่เราอยากได้คืออะไรครับอาจารย์ตอนนี้ขาดแคลนครับห้องอะไรนะว่าคุยเมื่อกี้
ครับ ห้องห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ
ห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ
ถ้ามันมีห้อง ปกติห้องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะใช้ห้องประชุม
อ่าฮะ
กับห้องป หก ครับแยกกันสองสองที่
อ่าฮะ
นักเรียนก็จะมาเรียนตรงนี้นะครับตรงห้องห้องประชุมก็คือตรงเนี้ยนะครับตอนนี้เราแยกห้องประชุมเป็นสัดส่วนละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็อยากได้คอมพิวเตอร์แล้วก็ต่อไฟมาตรงเดินสายอะไรให้มันเรียบร้อยครับ
ทำห้องใช่ไหมครับห้องนี้ทำตรงไหนอาจารย์
แล้ว ห้องอะไรครับ
ห้องที่ที่
เนี่ยครับเราเราจะทำเราจะทำตรงนี้นะครับ
เราทำตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับก็
ยาวมาเราเราจะทุบตรงนี้นะครับประมาณห้าอ่า ห้าเมตรคูณสิบเมตร
ห้าเมตรคูณสิบเมตรเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับเนาะให้กับน้องๆ
ครับ ครับ มีคณะบริจาคมาก่อนแล้วส่วนหนึ่งละ
ครับ
ทีแรกเราจะทำเป็นเมทัลชีทครับแต่ว่าถ้าเราทำเมทัลชีทครับฝนมันตกลงมาน้ำมันไหลมาตรงนี้
อ๋อใช่ใช่ครับ
ครับ เราเลยจะทำให้มันดีขึ้นไปเลยไหนๆก็จะทำแล้วครับ
ได้ได้ครับก็
ก็อยากระดมทุนส่วนหนึ่งมา
ได้ครับตอนนี้นะครับเนาะคือสองหัวข้อหลักๆที่อาจารย์จะได้แล้วครับเนาะหนึ่งใครที่มีกำลังทุนทรัพย์นะครับเกี่ยวกับคอมเอาให้น้องๆนะครับโปรแกรมพื้นฐานนะครับเดี๋ยวติดต่อมา
ครับ
สองทุนทรัพย์ที่เราตอนนี้กำลังขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเราจะทำ
อันนี้อันนี้สายสายไฟสายลมเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าสำหรับนะครับสำหรับใครที่มีกำลังทุนนะครับหรือว่าใครอยากออมนะครับเนาะเราจะทำเป็นห้องคอมพิวเตอร์ให้กับน้องๆเขาสำหรับโรงเรียนดอยสามหมื่นนะครับอยู่อยู่ในป่าลึกนะครับอยู่ในป่าลึกด้วยนะครับเนาะแล้วก็อีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากมาร่วมเอาของมาบริจาคเดี๋ยวอันเนี้ยติดต่อผมโดยตรงนะครับเนาะก็หลักๆขออนุญาตเข้ากล้องครับก็ตอนนี้นะครับหลักๆเนี่ย ผมคุยกับอ่าผอ.นะครับคุยอยู่สามเรื่องนะครับเนาะ คอมพิวเตอร์ อ่าอะไรห้องคอม
ห้องคอมครับ
ห้องคอมนะครับเนาะอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอา ไม่รู้ว่าอาจารย์มีหมายเลขเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยถ่ายรูปเอาลงแปะดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปอ่าบัญชีนะครับ
ครับ ครับผม เป็นบัญชีรายได้ของสถานศึกษาครับ
อ่าด้วยความสบายใจนะครับผมคือสื่อกลาง ผมคือสื่อกลางผมจะนำเอาเงินของพวกท่านนะครับทุกอย่างครับแบกจากข้างนอกครับเข้ามาถึงโรงเรียนดอยสามหมื่นให้ได้ นะครับก็ฝากคลิปนี้ให้กับสายบุญทุกท่านนะครับผม ร่วมบริจาคมา
หรือใครใครมีโน้ตบุ๊กคอมที่เป็นของเก่านะครับแต่ยังสามารถใช้งานได้ก็ส่งส่งเคอรี่หรือส่งอะไรมาก็ได้ครับแต่เคอรี่มันจะถึงที่ตำบลเมืองคอง
อ่าฮะ
นะครับที่บ้านเมืองคองนั่นนะเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งผมมาอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าจะจะส่งที่ที่บ้านผมเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะขนขึ้นมา
ค่อยเอาไปเอาใช่ไหมครับ ได้ได้ได้เดี๋ยวส่วนที่อยู่เดี๋ยวผมจะเอาเอาลงให้นะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับโรงเรียนดอยสามหมื่นครับผม
เพื่อความสบายใจครับ บัญชีที่เข้าก็คือบัญชีของทางโรงเรียนเลย
ครับ ครับผม
นะครับ เป็นเป็นเป็นของอะไรนะ
รายได้สถานศึกษาครับ
อ่าเป็นบัญชีของรายได้สถานศึกษาครับ เข้าโรงเรียนผอก็ไม่มีสิทธิ์
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
เป็น
ก็
ครับ
คนที่เบิกได้คือคุณครูการเงินสองคนครับ
ก็คือทุกทุกคน ครับผม
อ่าโอเค
โดยที่ผมเป็นคนเซ็นเบิกจ่าย
ครับผม
จะได้สบายใจครับไม่ต้องผ่านมือต้อมกระชายดำกับ
ครับผมจะได้สบายใจ
ไม่ต้องผ่านผมครับไม่ต้องครับ
จิรวัฒน์นะครับไม่ต้องครับ ผมมีหน้าที่
ทุกคนสบายใจครับ
ครับผมมีหน้าที่เป็นสื่อกลางนะครับแล้วก็พยายามยังไงก็ได้นะครับให้น้องๆที่อยู่ในป่าในดอยนะครับเขาสุขสบายนะครับเนาะอย่างน้อยเขาอยู่ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาครับเนี่ยลงผีเข้ามานะครับสามสี่สิบโลนะครับผม เนาะประมาณนี้นะครับเนาะโอเคครับโอกาสนี้ครับผมขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับ
สายลมหนาวพัดโบกโบกผิวดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม
สวัสดีครับ
บ้านอยู่ไกลธุระกันดานโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจ